กรณีผู้ป่วย บ้านกระแชงซอยสิบสองประชาสัมพันธ์รายตายแล้วครับยังไม่มีผู้รับ
กำลังเปิด พนังเก้าสยามนนท์คันที่หนึ่งเปลี่ยน
หัวสองสี่
สามหนึ่งเก้าแปดห้าห้าสามหนึ่งเก้าแปดห้าห้าวยี่สิบสองที่หมายเวลานี้เปลี่ยน
กับสยามนนท์ คันที่หนึ่งวันที่สิบสองที่หมายสิบสอง
เดี๋ยวขอโทษนะ เอาขาไปด้านนู้นเลย
ขอขอเจ้าที่ดูแผล
อืม ได้สลบไปไหม
สลบครับ
สลบใช่ไหม
สลบแล้วก็ชักดิ้นดิ้นดิ้นไปพักหนึ่งค่อย
อยู่แล้ว บัตรอยู่ไหน บัตรประชาชนเหรอ เออไม่ขี่มาให้ไหน
เอาไปไป อ่ะนอนเลยนอน
ฮะ เออ
พี่เบิ้มขอสามเอ็มให้หน่อยค่ะ
หัวแตก
คนเจ็บมีบัตรประชาชนไหมครับ
ประตูลง
เดี๋ยวเขา
ฮะ เออ ตอนนี้เลย
คนเจ็บมีบัตรประชาชนไหมครับ
มีแต่ไม่ยังไม่เขาลืมมาครับ มีให้ถ่ายให้เลย
มีที่เขาถ่ายไว้ไหมครับ
เดี๋ยวกำลังให้
มีที่เขาถ่ายไว้ไหมครับ
เดี๋ยวกำลังให้ญาติเขาถ่ายรูป
เอาอีกอันหนึ่งเอาอีกอัน
ให้พี่เอิร์ธเอาไว้ ให้พี่เอิร์ธเอาไว้ดูไว้
เอา มันร้องอ่ะ
เออกำลังระบาด
นี่เจ็บ
ตอนนี้เขาสลบไปเขาตื่นมา
ตอนนี้งอได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
งอได้ปกตินะ
ล้มไม่ได้
เพราะมันล้มใส่ข้างหลังเขาไม่รู้อะไรลงแต่ว่าพอขึ้นมาพอถามตอบคุณเรื่องนะ
ตอบรู้เรื่อง
ตอนที่เขาสลบไปเขาตื่นมานี้เขาจำเหตุการณ์ได้ไหม ครับ
ติดต่อแม่ได้ป่ะต่อ
ได้พี่
เดี๋ยวเขาถ่ายรูปมานะ รีบให้เขาไปเอาบัตรมานี่ก่อนเลย
พี่เอ็นลงได้ปกติแล้วหมอ
คนเจ็บนอนราบลงเลยครับนอนราบไปเลยไม่ต้องยกคอ พนังเก้าสนามนนท์หนึ่ง
สยามนนท์คันที่หนึ่ง
สิบห้าบาดเจ็บชายหนึ่งรายครับมีบาดแผลศีรษะแตก สี่ถึงห้า เซนครับแผลถลอกตามร่างกายครับ เบื้องต้นสาเหตุถูกกระจกหล่นทับครับ ตอนนี้มีสติถามตอบรู้เรื่องครับน้ำยี่สิบห้ารอพอพนังเก้า
สวัสดีครับ